ปลูกไว้เขา ฟ้าเขาชุ่มอยู่นะ
อากาศร้อนค่ะอากาศร้อน
ใช่ใช่
ดูอันนี้สาวชาวสวนทำไมสวยจังเลย
ต้องรอดลูกต้องรอด
ต้องรอดต้องรอด
หาร่มให้เขาก่อน
เฮ้ยระวังยางพี่ จะปลูกผักนะคะ ไว้หลายๆอย่างเลยตรงนี้มีถั่วลายเสือกำลังขึ้น แล้วก็นี่ก็เป็นถั่วฝักยาวค่ะต้นถั่วฝักยาวนะคะอีกไม่นาน
อันนี้ต้น
ก็จะออกฝักแล้ว
ฟักทอง
อ๋ออันนี้ต้นฟักทองนะคะนี่ แล้วก็อันนี้ปักชำตะไคร้ไว้ อันนี้แปลงอะไรคะอันนี้พี่แตงอันนี้
อันนี้แปลงคะน้าค่ะ
อ๋ออันนี้แปลงคะน้านะคะแล้วส่วนอันนี้ล่ะคะ
อันนี้กวางตุ้ง แล้วก็ผักอะไรนะที่เคยเห็น
นี่นะคะก็เป็นสวนนะคะเดี๋ยวมาดูอีกประมาณสักครึ่งเดือนตรงนี้ก็จะขึ้นเจริญงอกงามนะคะผักกินได้นะคะปลอดสารพิษด้วยที่สวท.จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
อันนี้ ชะอมชะอม
นี่ชะอม
ผักข้างรั้ว้
โอ นี่กำลัง ทอดยอดสวยงามแล้วก็มีผัก ตำลึงด้วย ชะอมนี่ไว้ทอดไข่อร่อยมากเลยนะคะ
ใช่เอาไปใส่แกงเปิดหน่อไม้ค่ะ
นี่ แล้วก็ยังมี ยอดอันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะคะพี่
ยอด ดอกไชยา
ชายา
แต่มันมีไซยาไนด์นะคะ
อ๋อแต่ก็กินได้นะคะกินถ้ากินไม่เยอะ
กินได้ค่ะต้องต้มน้ำทิ้งใช่ใช่ใช่
ค่ะ
ผักชูรส ประโยชน์เยอะ นี่ได้กำใหญ่เลยค่ะ
ใช่แค่นี้ก็พอเพียงแล้วนะคะพอทานแล้วนะคะนี่โห
เดี๋ยวเราก็ไปเก็บหน่อไม้สวนสุเชษฐ์นะ
โดน ใช่
เอามาแกงเปิดค่ะ
โดนฝนนี่งามมากเลยนะคะนี่ปลอดภัยปลอดสารพิษจริงๆเลยนะคะ นี่ ใครอยากจะมาดู ตัวอย่างมาดูได้นะที่สวท.จังหวัดกาญจนบุรีโอ้โห พี่ๆเจ้าหน้าที่ขยันขันแข็งน่ารักทุกคนเลยนะคะนี่โอ้โหนะคะ งามมากเลยทีเดียวค่ะ
พาไปจบที่ยอดมะกอก
ยอดมะอะไรนะคะ
ยอดมะกอกค่ะ
อ๋อเนี่ยนะคะต้นมะกอก
อันนี้ต้นมะกอก
มะกอกอะไรมะกอกป่าป่ะคะ
ใช่ใช่ใช่อันนี้พริกเดี๋ยวเราจะแก้พริกนี่มาจบตรงนี้
อ๋อ อันนี้พริกค่ะ กับพี่แตงโมนะคะ
นี่มะกอก
ว้าว
นี่กำลังอร่อยเลย
อันนี้มะกอก
ชอบน้ำตกเย็นนี้
นี่ ว้าว
สวย
ยอดกินอร่อยนะคะเนี่ยมีที่ไม่ต้องเยอะนะคะก็สามารถที่จะ ปลูกนะคะไว้หลายอย่างได้ผสมผสานกันนะคะนี่ ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณสิ่งที่ดีๆวันนี้เรา มานะท่องเที่ยวดูสวนนะคะดูสวนผักนะคะ ขอบคุณพี่แตงโมด้วยเจ้าหน้าที่ สถานีวิทยุกระจายเสียงประเทศไทยสวทจังหวัดกาญจนบุรีพาเรามาเที่ยวชมสวนดูนะคะขอบคุณค่ะ